สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำลอดช่องสิงคโปร์นะคะ ลอดช่องสิงคโปร์ วันนี้จะใช้แป้งสาคูทำนะคะ เส้นเขาก็จะใสแล้วก็เหนียวนุ่มมากเลย แต่ถ้าไม่มีแป้งสาคูก็ใช้แป้งมันก็ได้นะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นน้ำดอกอัญชันนะคะ น้ำดอกอัญชันต้มเดือดๆเลย ค่ะ ก็ใส่ลงไป ต้องเอาเดือดๆเลยนะ แล้วก็ตักแป้งใส่ลงไปค่ะ แล้วก็กวนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปอีก ค่อยๆกวนให้เขาเป็นก้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอามานวด ใช้น้ำใบเตยก็ได้ หรือว่าจะเป็นน้ำร้อนนะคะ ผสมสี ผสมสีอาหารก็ได้ค่ะ สีผสมอาหารก็ได้ แบบนั้น นี่นะคะ ดูเขายัง ยังเหลวไปใช่ไหมคะ เราก็ใส่แป้งอีก เอาให้พอปั้นได้ ก็ถ้าทำหลายๆสีนะคะ เขาก็จะสวยดีค่ะ ค่ะ แล้วก็นวดหน่อย ระวังร้อนนะคะ ถ้ามือใครไม่ทนร้อนนี่ก็ใช้ไม้พงไม้พายนะคะ ค่ะ แป้งที่นวดได้ที่เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย คล้ายๆดินน้ำมันเลย แล้วก็โรยนวลแป้งไปนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการคลึงนะคะ คลึงเขาให้เป็นแผ่น ก็ใช้ไม้คลึง ถ้าไม่มีไม้คลึงก็ขวดแก้วอะค่ะ ค่ะ แหม่มก็คลึงมาเป็นแผ่นนะคะ นี่จนเป็นแผ่นบางแล้วนะคะ ต่อไปก็เนี่ยค่ะ ก็มาตัดให้มันเป็นเส้น ค่ะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ อันนี้แหม่มก็ลองต้มไปมากแล้วนะคะ สีเขาก็ออกแล้ว ใช้หม้อใหญ่หน่อยนะคะ ใช้หม้อใหญ่หน่อย ค่ะ แล้วเราก็จะต้มไปจนกว่าเส้นเขาจะลอยนะคะ ถ้าเส้นเขาลอยก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องไปเตรียมน้ำเย็นจัดนะคะ แช่กะละมังแยกไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเขาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เส้นเขาจะได้เหนียว เหนียวเหนียวนุ่มๆมาค่ะ แล้วก็ใสๆด้วย ค่ะแหม่มก็เอามาน็อกน้ำเย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเส้นนะคะ เห็นไหมคะ เส้นเขาก็จะออกมาใสๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็ใส่กะทิลงไปนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตย จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดเกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือนะคะ ไม่ต้องมาก ค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนเกลือละลาย แล้วก็ได้ความหอมจากใบเตยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ค่ะ เราก็ตั้งน้ำนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานตามชอบเลยนะคะ แล้วเราก็จะแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นมะลินะคะ สักสองสามหยดค่ะ ค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็เสร็จดีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็กะทินะคะ พักไว้จนเย็นแล้วนะคะ แล้วนี่ก็เส้น ค่ะแหม่มก็ตักใส่แก้วเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำเชื่อมที่เราทำกันนะคะ ก็ใส่ไปเลย ชอบหวานมากหวานน้อยก็ใส่ไป นะคะ สักประมาณนี้ คนสักนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลอดช่องสิงคโปร์สีหวานๆนะคะ นี่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ